สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาซื้อของเช่นเคยครับ
ខ្លាញ់ជ្រូក
แกงจุ๊บ
จ้าខ្លាញ់ជ្រូក
แกงជ្រូក
វាទៅថតអានោះទៅលឿនមក
นี่วะ
ថតមក
อ๋อน้ำมันหมูมีกลิ่น
ร้านนู้นร้านนี้ไม่มี
คือน้ำมันหมูถ้าเอาไปทอดของกินมันจะมีกลิ่นครับถ้าทำขนมเนี่ย เขาไม่นิยมทำนิยมถ้าทำ น้ำมันหมูถ้าเอาไปทอดทำเกี่ยวกับขนมเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นครับ ต้องน้ำมันพืชอย่างเดียว ก็ค่อนข้างเงียบครับวันนี้ช่วงกลางวัน กลางวันคนจะเงียบๆหน่อย ต้องเย็นๆครับเย็นๆ อากาศก็เริ่มครึ้มอีกแล้วครับ น่ารัก น่ารัก ต้องมาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ เมียว เมียว